อีกชุดหนึ่งนะครับเป็นชุดสำหรับผู้ที่ต้องการเพิ่มขนาดของร่างกายนะครับเพิ่มมวลกล้ามเนื้อและเพิ่มน้ำหนักนะครับชุดนี้นะครับเรียกว่านะครับ ด็อกเตอร์ Bulk นะครับชุดนี้นะครับจะประกอบด้วยไซส์ S M L เหมือนกันนะครับไซส์แรกนะครับได้แก่ไซส์ S นะครับจะมีอาหารเสริมที่แนะนำสองตัวด้วยกันนะครับตัวแรกนะครับได้แก่ เวย์โปรตีน Concentrate นะครับของยี่ห้อ Glanbia นะครับซึ่งมีปริมาณโปรตีนสูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับลักษณะเป็นผงแบบนี้นะครับ และอีกตัวหนึ่งนะครับที่แนะนำนะครับได้แก่นะครับ maltodextrin นะครับเป็นผงสีขาวแบบนี้นะครับ maltodextrin คืออะไรนะครับก็คือแป้งหรือว่าคาร์โบไฮเดรตนั่นเองนะครับซึ่งในกระบวนการผลิตนะครับจะใช้เอนไซม์นะครับที่ชื่อว่าอะไมเลสในการตัดโครงสร้างของแป้งนะครับให้เล็กลงและย่อยลงนะครับทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสามารถย่อยได้ง่ายขึ้นนะครับและดูดซึมได้เร็วขึ้นนะครับผลลัพธ์ของการกินมัลโตเด็กซินเข้าไปนะครับร่างกายจะย่อยแล้วได้น้ำตาลกลูโคสนะครับซึ่งสามารถดูดซึมไปใช้ได้ทันทีนะครับ ไซส์ต่อไปนะครับก็คือไซส์ M นะครับซึ่งประกอบด้วยอาหารเสริมสามชนิดด้วยกันนะครับอย่างแรกนะครับก็คือได้แก่ เวย์โปรตีน Concentrate นะครับต่อมานะครับก็คือ maltodextrin นะครับ และสุดท้ายนะครับที่เพิ่มเข้ามานะครับในชุด M นี้นะครับ ได้แก่นะครับ ครีเอทีนนั่นเองนะครับซึ่งประโยชน์ของครีเอทีนนะครับเป็นสารสำคัญนะครับในการสร้างพลังงานของร่างกายนะครับหรือว่า เอ ที พี นั่นเองนะครับจะทำให้เรามีแรงในการออกกำลังกายมากขึ้นนะครับออกกำลังกายได้นานขึ้นและทนขึ้นครับ ชุดสุดท้ายนะครับคือชุด L นะครับเป็นชุดที่ใหญ่ที่สุดในชุด ด็อกเตอร์ Bulk นะครับเป็นชุดที่เหมาะสำหรับผู้ต้องการสร้างความใหญ่โตให้กับกล้ามเนื้อจนถึงขีดสุดนะครับมีสี่ผลิตภัณฑ์ที่แนะนำนะครับตัวแรกนะครับคงหนีไม่พ้น เวย์โปรตีน Concentrate เหมือนเดิมนะครับต่อมาก็คือได้แก่ maltodextrin นะครับ นะครับต่อมานะครับที่เพิ่มเข้ามานะครับได้แก่ตัว pre workout นะครับตัวนี้นะครับ pre workout คืออะไรนะครับก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ทานก่อนที่เราจะออกกำลังกายนะครับซึ่งคุณสมบัติของมันนะครับจะเพิ่มแรงนะครับจะเพิ่มไนตริกออกไซด์ในเส้นเลือดนะครับและยังสามารถขยายเส้นเลือดทั่วร่างกายทำให้เรามีแรงมากขึ้นนะครับในการออกกำลังกายนะครับต่อมานะครับตัวสุดท้ายที่เพิ่มเข้ามานะครับในชุดนี้นะครับได้แก่นะครับ Branch Chain Amino Acid บวกกลูตามีนนะครับซึ่งประโยชน์ของ Branch Chain Amino Acid และกลูตามีนนะครับก็คือช่วยเพิ่มมวลของกล้ามเนื้อนะครับและยังนะครับช่วยให้การพักฟื้นของกล้ามเนื้อได้ดีขึ้นและลดการสลายมวลกล้ามเนื้อด้วยครับ